นี่คือครั้งแรกที่ต้นข้าวพูดถึงรางวัลแห่งปีแบบหมดหัวใจ ทำไมเด็กอายุ 13 ถึงคิดแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gossip Buzz นะคะ วันนี้แอดไอมีเรื่องราวสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ทั้งงาน ทั้งแฟนคลับ รวมถึงคนในโซเชียลถึงกับเงียบกริบไปชั่วขณะ เพราะนี่คือครั้งแรกที่น้องต้นข้าวสุปรียา พูดถึงรางวัลไทยรัฐที่สุดแห่งปี แบบหมดใจที่สุดเท่าที่เคยพูดมา คำพูดของเด็กอายุแค่ 13 ปี แต่กลับทำเอาผู้ใหญ่หลายคนอึ้งจริง ๆ ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเวทีงานหนึ่งที่น้องต้นข้าวขึ้นแสดงตามปกติค่ะ แต่ทันทีที่มีคนตะโกนให้โหวตให้ต้นข้าวนะ น้องกลับหยุด ยิ้มเบาๆ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งงานเงียบสนิท และนี่คือจุดเริ่มต้นของวันนี้ค่ะ สิ่งที่ต้นข้าวพูด ประเด็นใหญ่ 5 ข้อ
ประกาศข่าวชาวบ้านสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฟังนิดหนึ่งนะจ๊ะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ หนูขออนุญาตนะคะ พูดถึงเรื่องการโหวตไทยรัฐทีวีนะคะ สักนิดเดียว เพื่อทำความเข้าใจนะคะ กับแฟนเพลงต้นข้าวสุปรียาทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้หนูไม่ทราบหรอกค่ะว่าคะแนนการโหวตเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนนะคะ และหนูก็ไม่ได้ทราบนะคะว่าสาขาอื่นๆเนี่ยมีคะแนนเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยโฟกัสแต่วันนี้จะร้องเพลงอะไรนะคะ พรุ่งนี้ไปไหนการบ้านเสร็จหรือยังนะคะ ไม่ค่อยได้ดูเลยจริงๆค่ะโทรศัพท์ แต่หนูจะดูคอมเมนต์พ่อแม่นะคะ ดูข่าวสารว่าพ่อแม่เนี่ยมีความสุขไหม วันนี้ร้องเพลงนี้แล้วเป็นยังไง กระแสตอบรับเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ค่ะ ชอบดูแบบนี้มากกว่านะคะ แต่การโหวตเนี่ย หนูก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการแข่งขัน การแพ้การชนะนะคะ มันไม่ใช่จุดประสงค์ของหนูนะคะ แล้วก็ย่าแล้วก็คุณครูนะคะ เพราะว่าครูเคยบอกเสมอย่าก็บอกเสมอนะคะว่า เรายิ่งอยากชนะ เราก็ยิ่งแพ้นะคะ ถ้ายิ่งอยากชนะมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งแพ้มากเท่านั้น ตอนนี้นะคะ คะแนนของเราเป็นคะแนนบริสุทธิ์ เป็นคะแนนจากแฟนเพลงจริงๆ ทั่วประเทศนะคะ หนูอยากให้พ่อให้แม่เนี่ยขอบคุณค่ะ ช่วยกันโหวตนะคะ ฟรีขอบคุณค่ะ ได้ทุกวันนะคะ วันละครั้ง คะแนนที่ได้อยู่ทุกวันนี้นะคะ หนูก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ถึงการปิดโหวตนะคะ คะแนนอยู่แค่ไหน แค่นั้นเลยค่ะ มันก็ไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่หนูเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ หรือถ้าพ่อพ่อแม่เนี่ย ที่มีกำลังนะคะ อยากจะช่วยออกกำลัง ในการโหวตนะคะ หนูก็ยินดี แต่หนูอยากให้เอาแค่พอดีนะคะไม่ใช่ว่ารางวัลไม่มีคุณค่านะคะ มีคุณค่าแล้วก็น่าภูมิใจมากๆเลย ถ้าจะได้มันมา แต่ว่าถ้า มันไปสู้รบปรบมือกับใครนะคะ แล้วมันลำบาก เราก็ อยู่ในที่ของเรานะคะ ไม่จำเป็นเลย จริงๆ สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะสำหรับตัวหนู คือความรักความเมตตาจากพ่อแม่ทุกท่านนะคะทั่วประเทศต่างหากนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดนะคะ ฉะนั้น นอกจากโหวตให้หนูแล้วนะคะ ก็สามารถไปโหวตให้พี่ไลอันนะคะโหวตให้แม่นกน้อยโหวตให้พี่นุกพี่ปลายนะคะโหวตให้พี่ลำไยโหวตให้พี่ยูกิ ทุกคนเลยนะคะโหวตได้หมดทุกคนเลย พี่ๆศิลปินท่านอื่นยินดีมากๆ ไม่จำเป็นว่าเป็นแฟนต้นข้าว จะต้องโหวตให้ต้นข้าวคนเดียวนะคะ จริงๆโหวตได้พี่ๆทุกๆศิลปินเลยนะคะ แต่หนูเข้าใจพ่อแม่ที่รักหนูนะคะ ที่อยากให้หนูชนะ หนูก็เลยอยากบอกว่าถ้าใครพยายามให้หนูไปรบกับใครนะคะ ให้เข้าใจเลยว่า ไม่ใช่ความประสงค์ของหนูนะคะ ไม่ใช่ความประสงค์ของทีมงานเรานะคะ แต่ถ้าพ่อแม่แฟนเพลงรักที่ตัวหนูนะคะ อยากมอบกำลังใจ อยากมอบความรักความภาคภูมิใจให้หนูนะคะ ในการโหวตเนี่ย ก็ช่วยกันโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ด้วยคะแนนบริสุทธิ์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ รักหนูรักที่ตัวหนูนะจ๊ะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามอีกแล้ว จริงๆไม่อยากพูดคำว่าห้ามเลยนะคะ เพราะว่าตัวหนูเองอ่ะมันเหมือนกัน หนูเป็นเด็กอะค่ะ ซึ่งคือเอาจริงๆตอนแรกอะสำหรับความคิดของหนูอะมันมีแค่การร้องเพลง การมอบความสุขหน้าเวทีนะคะ เท่านั้นเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นหนูไม่อยากเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยนะคะ หนูก็เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องการห้าม เอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ แล้วก็ไม่อยากพูดถึงกระแสอะไรเลย เพราะว่าหนูอยากร้องเพลงอย่างเดียว เพราะกระแสพวกนี้มันไม่ได้ทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูแค่รู้สึกว่า มีกระแสอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าแม่ยังรักหนูเหมือนเดิม หนูยังมีงานอยู่ทุกวัน มีคนมาดูหนูในคอนเสิร์ตแค่นี้เลยค่ะ ที่หนู ต้องการแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไม่พูดเยอะดีกว่านะคะ เดี๋ยว ค่ะ อีกนิดนึง อีกสักนิดหนึ่งหนูขอฝากอันนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านได้รู้นะคะ เพราะว่าแม่ได้ผ่าน ทางโซเชียลไปเลยนะคะ จะได้รับรู้กัน ย่าบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ ย่าบอกว่าเมื่อก่อน ที่เรามีกันอยู่สองคน เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปประกวดร้องเพลง คุณนิวก็โทรเรียกนะคะ ย่าก็ไป มีงานบ้างนะคะ งานโรงเรียน วันนั้นเนี่ยเราไปขอเขาร้องเวที ขอโทษนะคะพ่อแม่ บางเวทีเนี่ย สายตานะคะ ทั้งสายตาทั้งการตอบรับกลับมาเขาก็ดูไม่บวกอะค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นลบนะคะ ที่ย่าเล่าให้ฟังนะคะ แบบว่าก็อย่างที่บอกนะคะ นักร้องเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือเวทีแล้วก็โอกาสนะคะ น้อยมากๆ ที่เราจะมีโอกาสขึ้นเวทีนะคะ แต่เชื่อไหมคะทุกวันนี้ย่าบอกว่าอะไร ย่าบอกว่าแววตาของแฟนเพลงที่รักต้นข้าว ที่มารอดูเรานะคะ ทั่วประเทศ ทุกที่ที่เราไปนะคะ ย่าบอกว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะ สิ่งเหล่านี้มีค่ากว่าเงินทองที่หนูได้มา ขอบคุณแทนย่าหนูด้วยจ้า ขอบคุณแบบเสียงปรบมือแทนย่านะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่หนูอยากพูดนะคะ ซึ่งอย่าให้หนูชนะใครเลย ให้หนูชนะใจพ่อพ่อแม่ก็พอแล้วนะคะ
ไม่ยึดติดผลชนะแพ้ ต้นข้าวบอกว่า หนูไม่ตามคะแนนค่ะ วันนี้หนูคิดแค่ว่าจะร้องเพลงอะไร ทำการบ้านเสร็จหรือยัง ประโยคนี้ทำให้หลายคนอึ้ง เพราะเด็กในวัยนี้มักจะตื่นเต้นกับการแข่งขัน แต่ต้นข้าวเลือกโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด น้องยังย้ำคำสอนของครูว่า ยิ่งอยากชนะ เราก็ยิ่งแพ้ค่ะ ต้องการคะแนนบริสุทธิ์เท่านั้น น้องบอกชัดเจนว่าไม่อยากให้แฟนคลับไปต่อสู้แข่งกับใคร คะแนนเท่าที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มา คือความรัก หนูดีใจแล้วค่ะ ไม่มีสงคราม ไม่มีแข่งกันดุเดือด แต่เป็นคะแนนที่เกิดจากใจล้วนๆ ห้ามแฟนคลับสร้างดราม่า น้องต้นข้าวพูดตรงๆว่า อย่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับพี่คนไหนนะคะ หนูอยากมาร้องเพลงเฉยๆ เด็กอายุ 13 ปี แต่พูดเหมือนผู้ใหญ่มากค่ะ ชวนโหวตให้รุ่นพี่ ให้เกียรติทุกคน ตอนนี้ทั้งงานเงียบ แต่น้องยังพูดต่อแบบละมุน ถ้าจะโหวตก็โหวตให้พี่ๆคนอื่นได้ค่ะ พี่ไรอัน แม่นกน้อย พี่ลำไย พี่นุกปาย พี่ยูกิ ใครก็ได้ค่ะ นี่คือสปิริตศิลปินที่แท้จริงค่ะ รางวัลที่แท้จริง น้องทิ้งท้ายไว้เพียงว่า ความรักจากพ่อพ่อแม่แม่นี่แหละค่ะ คือรางวัลของหนู น้ำเสียงนิ่งมาก แต่กินใจสุดค่ะ ทำไมนี่จึงสำคัญต่อวงการลูกทุ่ง คำพูดวันนี้ทำให้ความนิยมของต้นข้าวพุ่งขึ้นอีกเพราะ น้องแสดงให้เห็นถึง วุฒิภาวะ ความอ่อนน้อม สติในการอยู่ในวงการบันเทิง ไม่สร้างศัตรูกับใคร ไม่ให้แฟนคลับเกิดสงครามกัน นี่คือเหตุผลที่ผู้ใหญ่ในวงการมองว่าน้องจะไปได้อีกไกลค่ะ แม้ต้นข้าวจะไม่สนใจคะแนน แต่ผลโหวตตอนนี้ต้องระวังมากค่ะ เพราะว่าอันดับ 1 แพทริก อันดับ 2 ต้นข้าว อันดับ 3 ฟรีน แบ็กกี้ ทั้ง 3 อันดับสวิงแรงมาก ขึ้นลงตลอดเวลาแบบลมหายใจต่อลมหายใจค่ะ แอดไอขอย้ำว่า คะแนนทุกคะแนนสำคัญมากสำหรับการพาเด็กอายุ 13 ปี ไปไกลถึงบิลบอร์ดไทม์สแควร์ แต่ต้องโหวตแบบสุภาพ งดดราม่าอย่างที่น้องขอค่ะ เสียงจากคนในงานและโซเชียล หลังน้องพูดจบ หลายคนหลุดคำว่า เด็กอะไรคิดดีขนาดนี้ บางคนถึงกับน้ำตาซึม เพราะน้องพูดเหมือนคนโตแล้วจริงๆ บนโลกออนไลน์เองก็เต็มไปด้วยเสียงชื่นชมว่า ต้นข้าวไม่ได้ดังเพราะกระแส แต่ดังเพราะหัวใจที่สะอาด และความคิดที่สวยงามค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้คำพูดบนเวทีวันนั้น ถูกแชร์ไปไกลมาก แชร์ไปจนถึงคนที่ไม่เคยฟังลูกทุ่ง แชร์ไปจนถึงคนทั่วไปที่ไม่รู้จักน้องมาก่อน เด็กคนหนึ่งใช้เพียงคำพูดไม่กี่ประโยค แต่ทำให้ทั้งงาน ทั้งโลกออนไลน์ต้องหยุดฟัง และนี่คือต้นข้าวสุปรียาค่ะ เด็กหญิงอายุ 13 ปี ที่มีหัวใจใหญ่กว่าวัยมากจริงๆ
จะขอเป็นบา ที่เขาจงรักภักดีเรื่อยมาสัจจวาจา ถวายแด่พระผู้มี ดังฟ้า แผ่นดินไหว น้ำตาคนไทย ไหลท่วมทั้งธานี ทรงเสด็จสู่สวรรค์ลาพระพันปี ชาติหน้าชาตินี้กราบพระบาททุกชาติไป ข้าเกิดมาใต้องค์พระราชินี องค์ราชินีผู้ทรงศรีสง่า คู่บุญองค์พระธราราชา พระเมตตาหลั่งจากฟ้าชโลมใจ